คนมันนี้
จาก7ตอนนี้มี4
เอ้าทำไมหายอ่ะ
เขายัง
อะ
มัน
ผู้ใหญ่อยู่ไหนผู้ใหญ่ผินอยู่ไหนนี่
ลอยแข้งลอยขาครับผม
ผู้ใหญ่ผิน วันที่28นะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยประเมินผลอีกทีนะครับ
ผมขอเก้าอี้แล้วนั่งฟังนี่
ตรวจนะครับแล้วก็ฝ่ายปกครองนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องนะครับ ในตำบลนิคมพัฒนาเราต้องช่วยเหลือกันนะครับในเมื่อยามยากนะครับ ก็หลังจากนี้ ชี้แจงแผนการปฏิบัติในวันนี้ครับเรียนเชิญครับ
ชุดค้นหา 1 ถึง 5 จะไปในร่องห้วยนะครับ แล้ว ประมาณ 1 กิโลถ้ายังไม่เห็นอะไรต่างๆและมีความเสี่ยง ขอแจ้งมายังบก.แล้วครับที่เราเดินกันง่ายๆอย่างนี้ไม่มีแล้วนะครับตรงนี้เป็นชั้นความชันสันสูงมากเลย ถ้าน้องหลุดไปได้ที่คิดว่า น่าจะเป็นวันที่ 3ที่เขาหลุดไป ตอนนี้ถ้าน้องหลุดไปเนี่ย น้องกว่าจะไปอย่างนั้นปุ๊บอาจจะตกเหวตกหุบ นะครับ ชุด 1 ถึง 5นะครับ ชุด 6 ชุด 7ตอนนี้มีจุด คิดว่า ผู้ชำนาญทางในพื้นที่เขาบอกว่ายังไม่เดินแถวบ่อหินบ่อดินขาวนะครับ เดี๋ยว4 ตารางกิโลเมตรตรงนี้ปุ๊บ มีลุงอ้ายและชุด 7ที่เมื่อวานสรุปงานกันหนักมากแล้วคุยกันแล้วปุ๊บจะต้องเคลียร์ให้หมดเลย4 ตารางกิโลเมตรแล้วค่อยมาลงห้วยเสียบตรงนี้ นะครับ ชุดหนึ่งเดี๋ยวประเมินกำลังคน ถ้าเป็นคนประกบ ต่อมาปุ๊บ ชุด 3 4 5นะครับ5ตะเวนลาดตระเวนด้านล่างนะครับลาดตระเวนด้านล่าง แต่ชุดมอเตอร์ไซค์จะมีพนักงานตรวจป่าของสวนป่าไม่ใช่ครับก่อไร่ก็หวกนะครับก็ไม่สาง แล้วมันจะมีเขือบต่างๆอย่างนี้นะ แล้วอากาศมันหนาว น้องอาจจะเอาใบไม้เอาอย่างมาปกเนี่ยปกตัว นะครับ ขอรบกวนการเดินการตรวจ
เอาแน่จะเอารถไป แล้วที่ว่าเจอรองเท้านะ จะกลับออกมาจะกลับออกมาหรือยัง
บนดอยเลยห้วยน่ะ ลงดอย